ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สนามบินดูไบนะคะ กำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเอง มีคนไปด้วยหนึ่งคน ตื่นเต้นไหมคะ Are you excited?
Very, very excited.
Are you excited?
<laughs>
อันนี้คือเป็นทริป จะบอกว่าเป็นทริปที่เราไปต่างประเทศด้วยกันสองคนเป็นครั้งแรก So this is our first trip together internationally. But ตอนนี้ เมื่อกี้สั่งอาหารไปนะคะ เดี๋ยวไปเอากับข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง
Mm.
นี่ตอนนี้มีเวลากินนิดนึง เพราะว่าเขาเริ่มบอร์ด9โมง10 So 9:40 they're gonna start boarding. Now we have to actually rush. ว่าก่อนไปอ่ะ ก็ต้องขอกินก่อน เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ What do you order?
That's for me. Chicken panini, avocado.
Chicken panini. Here
Yummy.
you actually need a bag.
And this one?
Seafood pizza.
Oh, smells
You
strong, huh?
wanna bite?
<laughs> Strong smell, huh?
Like pizza. <laughs> เหมือนพิซซ่าทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษทริปนี้นะคะ ไปภูเก็ต5วัน So are we going for 5 days?
We're going for 4 days.
4 days, yeah.
Yeah, 4 days. 4 days and then Bangkok.
ไปภูเก็ต 5วัน
Yeah, for 3 days.
แต่ว่าไปอยู่ภูเก็ตก่อนแล้วก็มากรุงเทพต่อ ลองไหม Wanna try?
<laughs> Let's see.
อร่อยไหม
It's okay. Okay.
อืม
I'm gonna eat mine now.
อร่อยไหม
Hold on. Perfect breakfast. But I can't wait to eat Thai food.
What Thai dishes do you like the most?
I like street food. I like moo ping. I like
อืม
ขาหมูข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอด
อืม
ไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเขย
That's my favorite. Seafood also.
อืม
Good. Soups.
What soups?
Ciao.
ก๋วยเตี๋ยวให้บรรจุบรรยากาศรอบๆ อันนี้เป็นร้านที่เราแพ้วะเอ่อวะ <laughs> แวะพักกินนิดหนึ่ง ขอชิมอีกชิ้นหนึ่ง เพราะว่าต้องรีบไปขึ้นเครื่องค่ะ What do you say?
I say I'm downloading some Thai podcast to learn Thai.
<laughs>
With
เอออ่ะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ gate นะคะ C16 16 this Dubai Duty Free ค่ะ ของเยอะมากช็อปสนุกเลยนะ แต่ต้องมีตังค์นะ มีเงินไหม ขอตังค์หน่อย
อะไรนะ
ขอตังค์หน่อย
I want to eat. I want to buy everything. <laughs>
อยากซื้อทุกอย่างเลย flight นี้ก็ใช้เวลาประมาณน่าจะ 6 ชั่วโมง เมื่อกี้คือไม่ได้
Hi.
เพิ่งซื้อกล้องมาใหม่ เราไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง ตอนนี้กำลังเดินไป gate อย่างที่บอกนะคะ
That's right.
ถือว่าไกลพอสมควรเพราะว่าดูไบ airport ค่อนข้างที่จะใหญ่เลย ถ้าใครไม่เคยมาอาจจะมีหลงได้นะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นหนึ่งใน airport ที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็รองรับคนได้แบบเยอะก็แน่นขนาดมากๆนะ เดี๋ยวให้ดูก็มีคนแบบว่าทุกเชื้อชาติเลยนะคะ ใหญ่จริงๆไม่ได้โม้ คือแบบว่าถ้าไม่เคยมาก็คือหลงได้นะนี่บอกเขาว่า เขาจะเริ่มบอร์ด
It seems
9:40
I'm
อะไร
the one organized there. I'm the most organized.
จ้าจ้าถึง gate แล้ว ไปภูเก็ตกัน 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 คนเยอะ มาก
Excited, huh? Excited?
Me?
Yeah.
Yeah. ไป <laughs> ยืนยิ้มอยู่อะ เตรียมบอร์ดแล้ว นี่
Oh, my passport, my passport.
Where's your passport?
Wait.
เร็วๆ เห็นเราโชว์ก็อยากโชว์กันเราด้วย Can't even see it.
<laughs> It's old. This one I made it in London.
Like you?
Oh, you're the one. You're the old one.
Oh no.
30 years old. 30 years old.
นิสัยไม่ดี Finally ค่ะ ขึ้นมาบนเครื่องแล้ว คนกำลังบอร์ดอยู่ตอนนี้ ตอนนี้คือได้ที่นั่งแบบ window สวยๆ ฉันค่อยเข้านั่งกลางไป เราบินกับ Emirates นะคะ Is it your first time flying with Emirates? I don't think so.
No, of course not.
Really?
No, I flew to Miami with Emirates. I flew to Bangkok, I think once.
Hmm?
Yeah, a few flights.
Yeah.
Good airlines.
Of course. <laughs> ทุกคนค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางกันนะคะ เรามีอย่างหนึ่งที่จะมาแนะนำกันนะ ซึ่งอยากให้ทุกคนได้มีในครอบครองแล้วก็เอาไปลองใช้กันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Fitbit จริงแล้วว่าฟีเจอร์เนี่ยมันเยอะมากนะคะ อันที่แบบว่าอยากจะแนะนำเลยนะคะ นั่นก็คือฟีเจอร์การติดตามการนอนนะคะ ซึ่งฟีเจอร์การติดตามการนอนก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแอนจะขึ้นให้ดูนะคะว่าแบบมันเป็นยังไง เพราะว่า สำหรับ Fitbit ตัวนี้เนี่ยเวลาได้มานะคะ เราต้องโหลดแอปของเขาเนาะเราจะสามารถที่จะ control ตัวเนี้ยได้ผ่านทางมือถือนะคะ คือสำหรับตัวฟีเจอร์ติดตามการนอนนะคะ มันดีตรงที่ว่าเราสามารถควบคุมได้ทางมือถือเลยนะ ถ้าเราจะแบบจะนอนละอย่างเงี้ย เราเปิดมือถือเราขึ้นมา แล้วเราก็บอกแบบเขาว่าอ่ะจะเริ่มนอนแล้วอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ track เลยเหมือน มันเป็นแบบมันฉลาดมากอะเพราะว่า มันรู้ว่าแบบอ่ะเรายังตื่นอยู่นะ แล้วเรานอนเนี่ย เรานอนจริง ๆ เนี่ย ตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนอะไรเงี้ยแบบ deep sleep light sleep ซึ่งแบบมัน cool มากนะ เพราะว่าแอนตื่นมาแล้วอะแบบแอนรู้ว่าอ่ะมัน track ได้นะคะ มันก็จะมีชาร์ตมีโปรไฟล์ติดตามการนอนหลับอะไรให้ ซึ่งเราสามารถเช็คได้ทางมือถือเลยนะคะ คืออย่างที่บอกกันนะคะว่านอกจากจะเป็นตัวที่สามารถ track การนอนได้แล้วแน่นอนว่าเป็นตัวที่แบบว่ามี GPS ในตัว ซึ่งมันสามารถ track แบบ step ของเราได้นะว่าเราเดินกี่ก้าวแล้วระยะทางยาวหรือว่าระยะทางแบบแค่ไหนนะคะ แล้วก็สามารถกันน้ำลึกได้ถึง 50 เมตรเลยนะคะทุกคน แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวนี้นะคะ นั่นคือแบตเตอรี่เขาอยู่ได้ถึง 7 วันเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังมีเครื่องมือติดตามความเครียดด้วยนะคะ ทุกคนสามารถวัดอุณหภูมิได้ที่ผิวหนัง คือแบบมันเจ๋งมากอะไอตัวนาฬิกา tracker Fitbit เนี่ยนะคะ เป็นนาฬิกาแบบสำหรับสุขภาพ แล้วก็การออกกำลังกาย เป็นรุ่นที่ล้ำที่สุดของ Fitbit เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งดีไซน์เขาเท่นะทุกคนอย่างที่ได้เห็นกันนะคะ ซึ่งเขามาพร้อมกับการแจ้งเตือนอัตราการเต้นของหัวใจนี่ไง เห็นไหมของแอนก็คือแบบ เนี่ย มันก็จะ track ได้นะคะ เขามีตัว EDA scan นะคะ เป็นตัวที่ช่วยให้แบบเราสามารถจัดการความเครียด แล้วก็มีคะแนนความพร้อมรายวันสำหรับการประเมินความพร้อมในการทำกิจกรรมแล้วก็พักผ่อนนะคะ และเขาก็มีตัว GPS ในตัวด้วยนะคะ ซึ่งแบบ เป็นอีกหนึ่งแบบว่าฟังก์ชันที่โดดเด่นมากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อไอ้ตัว Fitbit Charge 5 นี้ไปใช้นะคะทุกคนสามารถซื้อได้กับทาง KOAN นะคะ เพราะว่า KOAN เนี่ยเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็ นำเข้าสินค้าอย่างเป็นทางการนะคะ สามารถซื้อได้ที่ www.koan.co.th นะคะ หรือว่าที่ Fitbit Official Store นะคะ ที่ Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ ทุกคนอย่าลืมซื้อมาเล่นแล้วก็มาลองใช้กันนะคะ เขามีฟีเจอร์แล้วก็มีฟังก์ชันแบบเจ๋งๆ ให้ทุกคนได้เล่นกันเยอะแยะเลย
And your purser today in the cabin, Purity Kigome from Kenya, and she is the
We reached safe and sound.
ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปเอากระเป๋าแล้วก็น่าจะขึ้นรถไปที่โรงแรมเนาะ <sighs> เป็นการเดินทางที่ยาวนานมาก และตัวเองก็คือนอนทั้ง flight เลย ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้อะไรทั้งนั้นเพราะเหนื่อยมาก How was your journey to Phuket? Welcome to Phuket นะคะ
It was good. Thank you. It was very good. I slept a little bit, and someone else <laughs> slept a lot.
Was it? No, I'm tired.
Oh, look, look.
<laughs>
What's it?
ตื่นตาตื่นใจ
So yeah, you slept a lot.
I know I did.
No eating, no toilet, nothing, just sleeping.
No. ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ทำอะไรเลย
Mm.
เหนื่อยมาก <laughs>
Yeah, look tired.
It's okay, we made it.
It's okay.
I didn't even know what happened in the plane.
What do you mean? We flew.
<laughs> I know. I felt like I was in bed.
<laughs> Okay, I will.
ไปละ หากระเป๋าตัวเอง Say something.
Hello.
เดี๋ยวรอกระเป๋าเพราะว่าทำไมสายพานอยู่ You wanna go check on the other side, maybe?
Huh?
The other side. Maybe it's there.
มีนาที
หืม
มีนาที Find the bag.
เออ ภารกิจหากระเป๋า You find yours? Where is mine? ได้กระเป๋าแล้ว ต่อไปเป็นภารกิจหารถต่อเข้าในเมืองไปโรงแรม ทำไมกระเป๋า ได้กระเป๋าแล้วนะคะ แต่ว่าล้อมันพัง <laughs> ตอนแรกมันยังดีอยู่เลยอ่ะ พอเอาออกมาจากไอ้นี่แล้วแบบล้อพังเฉย เสียใจ กระเป๋าใบนี้คือใช้ครั้งที่สองเองนะ ครั้งแรกคือใช้ตอนไปดูไบ แล้วก็ใช้ตอนมาภูเก็ต เสียดายอ่ะ ดูดิ จู่ๆก็แบบพัง งงมาก ไปตามทัวร์เขาเฉยนะ <laughs> เดินข้างหลังทัวร์ก็ไปตามเขาเฉย You wanna? We can try the minibus taxi minibus thing. So many of these.
No,
How much do you expect?
maybe
180.
300, 300 baht. Or maybe it's okay.
I have to ask first. I don't know. นี่กำลังซื้อตั๋วจะเข้าไปในเมือง เพราะว่าเราพักอยู่แถวเมืองเก่าเหนื่อยไหมคะ
I,
Tired?
yeah, good.
ราคาตั๋วเริ่มต้นที่เท่านี้ แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอะแล้วแต่ระยะทาง ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นตั๋วน่าจะเป็นแท็กซี่แหละ เดี๋ยวเขาจะพาไปส่งในเมือง ตอนนี้รอรถอยู่แล้วคือแบบนักท่องเที่ยวเยอะมาก เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถเขาคันไหน โอเคค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็แบบเป็นการเดินทางจากดูไบมาภูเก็ตนะ แบบตอนอยู่บนเครื่องไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่านี่ก็หลับเป็นตายเลยจริงๆ แบบข้าวไม่ได้กินห้องน้ำก็ไม่ได้เข้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาหรือว่ามีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศที่ภูเก็ตมาให้ดูเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ